วันนี้เป็นวันเสาร์ อากาศดีมาก ก็เลยชวนกันสองคนผัวเมียว่า เราไปขี่จักรยานกันเถอะ ไปขี่จักรยานเลาะคลอง เป็นคลองที่เขาขุดขึ้นมาด้วยมือมนุษย์นะ ไม่ใช่คลองธรรมชาติ แต่เขาทำดีมาก คลองนี้เขาไว้ให้เรือมันแล่นผ่าน พอถึงจุดแรกก็โอ้ พี่แมวก็อยากลองดูน้ำเลย ว่าน้ำมันหนาวเปล่า อากาศข้างบนมันอุ่นน้ำมันจะเย็นไหม โอ้ สรุปแล้วใช้ได้ ลงไปมันไม่ใช่ทางลงอะนะ มันเป็นหินลูกใหญ่ๆ ก็ต้องลงแบบระวังระวัง มีหนาม เป็นเครือเครือเครือผลไม้มันเป็นหนามๆ เท้าแตะน้ำดูป้า น้ำไม่ หนาว น้ำอุ่น ช่วงนี้ก็แค่ลงเทสความร้อนความเย็นของน้ำเฉยๆนะ ก็คือ เราต้องเดินทางอีกยาวไกล แล้วก็เลยไม่ทำให้ตัวเปียก ใจน่ะก็อยากลงไปแช่อยู่ในน้ำเลย ข้างบนมันร้อนมาก อากาศมันประมาณเกือบ 30 องศา นั่น <laughs> หยอกหน่อยหยอกหน่อย ผู้ถือกล้องก็ถอยหนี <laughs> เอาละ ไปต่อได้ น้ำเขาสวยมาก น้ำใส ไม่มีอะไรเลย น้ำตรงนี้นะ มันเป็นคลองขุดที่ให้เรือเล่นผ่าน เล่นเรือสินค้าเล่นออกมาจากทะเลก็ ขยายสินค้าขนสินค้าเข้าเรือเล็กๆ ก็จะไปส่ง ตามท่าต่างๆ เมืองเล็กเมืองย่อยก็จะมีท่าเรือนะ ของอันนี้แหละก็จะส่งไปเรื่อย ส่งสินค้าไปเรื่อย แล้วก็ขี่จักรยานไปหลายจุด เจอวิวตรงไหนสวยแล้วก็หยุดถ่ายรูป <laughs> เป็นคนชอบถ่ายนะเนาะ ตรงนี้มันเป็นสะพาน แล้วเราก็มาอีกทางหนึ่ง ทางนี้เป็นฝั่งนี้ รู้สึกว่าจะเป็นฝั่งที่เราจะ
ฝั่งหนึ่งของ
ขาไปนะเนี่ย
ตรงนี้ก็มีถนนขึ้นมา
เราไปเลาะ ใช่ๆ แล้วก็เจอคน ตรงนั้นตรงนี้
แต่เราไม่เห็น
มีรถนี่จอดอยู่ เขาก็เอารถมาจอดไว้ข้างทาง
ไม่ใช่คนละถนน
แล้วเขาก็เดินขึ้นมาเล่นน้ำกันนั่นแหละ มีคนเล่นน้ำเยอะเลยวันนี้ อากาศมันดีเนาะ เยอรมันก็หายากที่อากาศจะดีนะนะ พออากาศดีเขาก็กระดีกระดาออกมาเล่นน้ำกันนะ
อุ้ยมาเอา
เจอผีเสื้อด้วย แต่ได้ที่ถ่ายไม่ทันมันอ้าปีก
แอปเปิลดิบดิบแอปเปิลแอปเปิ ลอุ้ยมาเจอแอปเปิล
นี่ แอปเปิลข้างทางลูกเบิ่มเลยนะ
กำลังดิบเอ้าหลุดเลย
นี่ สดสดเด็ดมาเลยจ้ะสดสด
แอปเปิลข้างถนน
เต็มต้นเลย
โอ้โหดกดก
เดี๋ยววันหลังจะแอบมาเก็บ
ด
เดี๋ยวให้มันสุกก่อนเดือนตุลาคมแอปเปิลจะสุก คราวนี้ คุณแม่ก็จะลงกระโจมอกลงจะตีโป่งคอยดูซิมันจะตีโป่งได้ไหมผ้าผืนนี้มันก็เป็นไม่ใช่มันไม่ใช่ผ้าฝ้ายเนาะมันมัดแล้วลื่นมัดแล้วลื่นเนี่ยทำยังไง มัด ลื่นอีกแล้ว อุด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 เช็คเช็คลื่นอีกแล้วทำยังไงวะ เดี๋ยว จะลองไปลงน้ำดูค่อยไปมัดใหม่ในน้ำเนาะ กระโจมอกได้ก็ ลงมันไปอย่างนี้แหละทั้งเสื้อนี่แหละ <laughs> คนไทยเราก็ยังไม่กล้าจะถอดใส่บิกินี่เพราะว่า ก็ยังจิตใจภายใต้จิตใจลึกๆก็ยังเป็นแบบอายๆอยู่เนาะ <laughs> อีกอย่างหนึ่งเราถ่ายลง YouTube ด้วยแล้วก็ไม่อยากโชว์ มันจะตีโป่งลงไปดูซิมันจะได้ไหม น่ะน้ำใสแล้วก็อุ่น ทำให้มันเปียกก่อน <laughs> ใส่ทั้งกางเกงใส่ทั้งเสื้อลงไปเลย ตีโป่งตุ๊บตุ๊บปองตุ๊บตุ๊บปอง มันก็แฟบออกไป แฟบไปอีกละ แต่ก็พอได้อยู่นะเดี๋ยวเที่ยวหลังนะจะเอา ผ้าถุงผ้าฝ้ายไปผ้าถุงลายเก่าๆมันเป็นผ้าฝ้ายมันจะอุ้มน้ำมันจะ ไม่มีรูห่างเหมือนผ้าโทเล จัดการมัดอีกรอบนึง <laughs> เมื่อกี้ละมันลื่น มันลื่นหลุดออกจากหน้าอกผ้า ตีใหม่ดูสิตุ๊บป่องตุ๊บป่องตีน้ำเข้าไป สมัยโบราณน่ะเล่นสมัยอยู่บ้าน บ้านอยู่ข้างคลองอันนี้ใช้ได้นี่ใช้ได้ลอยได้ปุ๊บป่องปุ๊บป่องคนก็มองว่าอีนี่มันทำอะไร <laughs> เด็กๆฝรั่งอยู่บนเรือน่ะมันก็มองเอ๊ะยายคนนี้นะใส่เสื้อผ้าทั้งชุดเลยลงคลอง พวกเขาใส่บิกินี่กันอยู่ไง นี่ว่ายกลับแล้วเว้ยอู่ผ้าหลุด <laughs> กับผ้าถุงหลุดนะสิเห็นไหมล่ะผ้าถุงหลุด ไม่เป็นไรเรานุ่งกางเกง <laughs> เป็นการเล่นน้ำที่สนุกสนานครั้งแรก ในคลองที่ใหญ่ๆอย่างนี้ในเยอรมันเนี่ยเพิ่งจะเคยเล่นเนี่ย สนุกมากเดี๋ยววันหลังไปอีก มาไปเล่นน้ำคลองกันนะพี่น้อง คลองใสเจียวว่ายแบบว่าไม่ ไม่กระดักกระเดื่อใจว่างั้นเถอะมันไม่มีขยะไม่มีอะไรลอยมาเข้าปากตุ๊บป่องตุ๊บป่องอะเนาะไม่เหมือนคลองที่บ้านเราเนาะ สมัยก่อนเป็นเด็กอายุ9 ขวบ10 ขวบลงว่ายน้ำคลองข้างบ้านนะบางทีก็มี ซากสัตว์ซากอะไรมันลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องมาบางที ซากสุนัขซากสุกรว่างั้นโอ้โหลอยมา แต่ที่นี่นะ สะอาดโล่งว่ายแบบสนิทใจ มาขึ้นถึงฝั่งละเอ้ ทำได้สำเร็จแล้ว ก็ถึงตาคุณพี่ลงมั่ง แล้วก็ถือกล้องคอยถ่ายแกมั่ง ผู้คนก็มีเรือมาเล่นนะคนที่มีสตังค์มีศักยภาพในการ เก็บเรือขนเรือทั้งปีทั้งชาตินี่เขาก็เอาเรือมาลง ตรงเนี้ยมันเป็นทางให้เรือลงเป็นทางที่ลากเรือขึ้นลากเรือลงโดยเฉพาะนะเนี่ยมีขอบมีฝั่งเนี่ยที่เป็นเหล็กเนี่ยเพื่อให้ลากเรือขึ้นลงไปหายแนบเลยคุณพ่อนั่น เงียบไปเลย <laughs> โดดน้ำแล้วก็ไปนู่น ไปอยู่ซะอย่างไกลเลย ก็พากันออกมาจากจุดนั้นละคนมันเยอะจัด ก็มาดูจุดใหม่ตรงนี้ไม่ค่อยมีคนพี่แมวอยากจะลงแบบส่วนตัวส่วนตัวมั่งเวลาถ่ายคลิปแล้วมันติดชาวบ้านแล้วก็ไม่อยากเอาเข้ามาลงเนาะ ก็เลยหาที่เงียบๆลงอีกรอบหนึ่ง รู้สึกว่ามันสบายใจกว่าไงในการถ่ายคลิป ตั้งแต่อยู่เยอรมันมาก็มีเที่ยวนี้แหละโอ้ว่ายน้ำสนุกสนานในคลอง กลับกล้องมาเจอหน้าตัวเองอีก <laughs> พ่อใหญ่
Ja, richtig gut.
ขาก็ตีน้ำไปปากก็สั่งไป อย่างนั้นอย่างนี้นะเธอ <laughs> เธอต้องเรียนรู้มากนะเธอ <laughs> กดปุ่มตรงนั้นนั่นนี้ถ่ายรูปนะเธอ <laughs> สั่งใหญ่เลย <laughs> พวกกระจายเย็นถือกล้องถ่ายให้เมียทำตามที่เมียบอกพ่อใหญ่อย่างสุดยอดเลยล่ะ ชีวิตแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว ไม่ได้ฝรั่งรวยกับเขาก็ได้คนที่ตามใจทุกอย่าง สั่งอะไรก็ให้ทำทุกอย่างทำให้ทุกอย่าง แค่นี้ก็เอาละละ วาสนาเรา ไม่แน่นะ ได้คนมีเงินอาจจะทุกข์ใจก็ได้เนาะ พอถึงขากลับ ก็
เก่ง
จะออกจากทางเดินตรงคลองน้ำก็ต้องใส่จักรยานขึ้นมาข้างบน
เก่งมาก
พ่อใหญ่ก็ใส่ขึ้นให้เมีย
เออ
หนึ่งคัน ใส่ของตัวเองอีกหนึ่งคัน
เหนื่อยเลย
นั่นนะขึ้นมาข้างบนและหอบแหกแหกแล้วพ่อใหญ่ <laughs> คลิปนี้ม่วนซื่นโฮเซลสนุกสนานมาก ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมรับฟัง